คำถามจากเพื่อนๆที่ปลูกสวนยางพารานะคะป๊าบอกว่าหน้ายางเป็นเส้นดำหน้าระเบิดใช่เป็นไฟทอปไหม
อันนี้มันก็เกี่ยวพันกับหน้ายางตายนึ่งนะแล้วแต่ใครจะเรียกเป็นอะไรแล้วเชื้อที่เป็นสาเหตุเนี่ยเดิมทีก็รู้กันอยู่ว่าเป็นไฟทอปธอร่าแต่ปัจจุบันนี้ที่ผมวิจัยมาแล้วเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Lasiodiplodia เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแล้วเนี่ยมันเป็นแค่หน้ายางตายนึ่งนะแล้วถ้าคุณไม่รีบรักษาเนี่ยถ้ามันลามเข้าไปในท่อน้ำท่ออาหารเนี่ยมันก็กระจายทั่วต้นเลยนะ มันก็กระจายทั่วต้นเมื่อไหร่มันจะโรคที่ตามมาก็คือเรียกอะไรกิ่งแห้งก้านธูป
กิ่งแห้ง อย่างเพื่อนท่านเนี้ยค่ะก็มีคอมเมนต์ต่อว่าที่สวนยางเป็นโรคใบร่วงทั้งสวนพอใบร่วงหมดกิ่งก็แห้งแนะนำยารักษาหน่อยค่ะอันนี้ก็คือเหมือนที่ป๊าเล่าเมื่อกี้เลยว่า
ใช่
พอมันเข้าไปในท่อน้ำท่ออาหารแล้วมันก็จะกระจายไปทั่วแล้วก็ทำให้ใบร่วงกิ่งแห้ง
กระจาย ใบร่วงเขาจะก้านธูปกิ่งแห้ง แล้วใบมันจะร่วงหมดเลย
ซึ่งอันนี้เกิดจากเชื้ออะไรคะป๊า
กิ่งแห้ง อันนี้เป็น Lasiodiplodia
แล้ววิธีการรักษายังไงคะ
ก็คือใช้ลาแทมแอนเทอร์นะครับ
วิธีการรักษาก็คือใช้ลาแทมแอนเทอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ถ้าใบมันร่วงหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่กิ่ง ใช้แล้วจะหายไหมป๊า
คือ
ไม่เหลือใบแล้ว
ถ้าเป็นมันเป็นหลายหลายเดือนแล้วมันก็ไม่หายถ้าคุณร่วงไปแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ยังอยู่วันนี้ร่วงหมดเลยอย่างนี้ยังพอรักษาได้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีไอ้ตัวรากที่ตรงนั้นยังไม่ได้ถูกทำลายเนี่ยอาหารสะสมที่รากเนี่ยมันก็ขึ้นมาอัตโนมัติ
ผลลัพธ์จะเห็นเร็วหรือช้าหลังจากใช้ลาแทมแอนเทอร์ขึ้นอยู่กับก่อนที่จะใช้ด้วยนะว่าโรคเราอะรุนแรงแค่ไหนแล้วก็เป็นมานานแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานแล้วเป็นมานานแล้วการที่จะทำให้ต้นฟื้นคืนมาเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างยากนะคะถ้าเกิดว่าพูดตามตรงแล้วก็สำหรับใครที่เริ่มมีอาการแนะนำใช้ลาแทมแอนเทอร์หรือถ้าใครยังไม่มีอาการแต่ว่าอยากทำให้ต้นเนี่ยมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นได้น้ำยางไหลออกมาแบบสม่ำเสมอก็แนะนำใช้ลาแทมแอนเทอร์คู่กันค่ะเป็นตัวเสริมภูมิต้านทานให้กับพืชไปเลยทีนี้วิธีใช้เนี่ยจริงๆมีพูดไปหลายคลิปแล้วนะสามารถใช้ได้4วิธีด้วยกัน1ก็คือทาหน้ายางนะคะในอัตรา100 cc ต่อน้ำ5ลิตร2คือพ่นทางใบอัตราใช้คือ30 cc ต่อน้ำ20 ลิตร3คือพ่นโดรนใช้20 cc ต่อต้น4คือรดดินบริเวณทรงพุ่มหรือว่าปล่อยในระบบน้ำใช้ 10-20 cc ต่อต้นต่อ10วันวิธีที่1ถึงวิธีที่3เราจะใช้ทุกๆ 5-7 วันนะคะสรุปนะสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหาว่าหน้ายางเป็นเส้นดำหน้าระเบิดหรือว่าเริ่มมีใบร่วงเนี่ยแนะนำใช้ลาแทมคู่กับแอนเทอร์ได้เลยค่ะปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง LINE @LuxenGreen